AfterWork Podcast Give you good inspiration. ส่งต่อสาระและแรงบันดาลใจดีๆให้กับคุณ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ AfterWork นะครับ ไม่คาดหวัง ไม่ผิดหวัง มันจะมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ในประโยคนี้บ้างครับ อาจจะเป็นได้ทั้งด้านดีและด้านไม่ดี เพื่อนๆเองมีความคิดเห็นกับประโยคนี้อย่างไรบ้างครับ ผมขอเล่าแบบนี้นะครับ ผมขอพูดถึงด้านไม่ดีก่อนนะครับ การที่เราไม่กล้าคาดหวังอะไรเลย เพราะด้วยความกลัวที่จะผิดหวัง มันอาจจะทำให้เราพลาดโอกาสดีในชีวิตไปบางอย่าง หรือหลายๆอย่าง บางสิ่งถ้าเราไม่ลองทำหรือกล้าเสี่ยงในความล้มเหลวบ้าง เราก็จะอยู่ที่เดิมและปล่อยให้ชีวิตดำเนินไปตามการคาดหวังของผู้อื่นหรือคนรอบๆตัว ซึ่งโดยบางครั้งเราก็ไม่รู้ตัว ตัวอย่างเช่น เพื่อนๆเคยนึกไหมครับว่าจริงๆแล้วชีวิตอยากจะทำอะไร และที่ทำอยู่ในตอนนี้มันใช่จุดหมายของชีวิตจริงๆหรือเปล่า การที่เราเลือกเรียนคณะนี้ และจบมาทำงานนี้ มันเป็นความต้องการของใครจริงๆแน่ ของเราเองไหม หรือเป็นไปตามที่สังคมบอกว่าถ้าจบมาแล้ว จะทำงานได้เงินเดือนดีสูงๆ เป็นไปตามที่ตลาดแรงงานต้องการ เพื่อนๆเคยถามไหมครับว่าตัวเองต้องการทำจริงๆหรือไม่ เป็นความชอบจริงๆหรือเปล่า ถ้าไม่เคยถาม ผมขอให้เริ่มตั้งแต่ตอนฟังคลิปนี้จบเลยนะครับ ผมขอพูดถึงข้อดีบ้างนะครับ คือถ้าชีวิตเราพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ในตอนนี้ การไม่คาดหวังอะไรมากๆ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะเราจะไม่ต้องทุกข์ครับ เราจะไม่ทุกข์ เพราะเราจะไม่ต้องกดดันตัวเองในการทำอะไรให้สำเร็จ ไม่ต้องคาดหวังว่าชีวิตจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ อันนี้พูดถึงเรื่องของตัวเองนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความคาดหวังที่มีต่อผู้อื่น ถ้าเราไม่คาดหวังให้ผู้อื่นจะต้องเป็นอย่างที่เราต้องการ เราก็จะไม่ทุกข์ครับ เพราะในความเป็นจริงบนโลกใบนี้ เราไม่สามารถให้ใครคนอื่นเป็นไปตามอย่างที่เราต้องการ ที่เราคาดหวังได้สักทุกอย่างหรอกครับ ขอปิดท้ายด้วยสรุปแบบนี้นะครับ ขอให้คาดหวังแต่ไม่คาดหวัง งงในงงไหมครับ ขออธิบายแบบนี้นะครับ การที่คนเราคาดหวังสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่สิ่งที่ทำให้เราไม่เสียใจ จากสิ่งที่ไม่ได้เป็นอย่างหวัง ก็คือ ไม่คาดหวังหรือปล่อยวาง สิ่งที่เราคาดหวังควรได้รับการปล่อยวาง ไม่ควรไปกดดันตัวเองจนเกิดทุกข์มากจนเกินไป แต่การคาดหวังโดยการปล่อยวาง คือเราต้องยิ้มรับ และรอให้ได้กับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ไม่ว่าสิ่งนั้นจะทุกข์หรือสุข จะลำบากหรือสบาย จะใช้เวลานานเท่าไหร่ เราก็ต้องยอมรับ และปล่อยวางให้ได้ ชีวิตจะเป็นอย่างไร ความสุขจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ อยู่ที่มุมมองเรานะครับ การมีความคาดหวังเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่านะครับ ถ้าเราอยากให้มันเปลี่ยนแปลง เราก็ต้องลงมือทำครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบการแชร์เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรานะครับ After Work สวัสดีครับ